ก็สวัสดีด้วยเลยกันนะครับ ผม Bird Basic นะฮะ <laughs> สวัสดีทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ เพจคนฝึกเบสด้วยนะครับอ่ะ วันนี้นะครับก่อนอื่นเลย รีวิวสาย แบบ5สายนะครับ สายยี่ห้อ B Basic นะฮะ อันนี้ผมใส่ไว้ตั้งแต่ประมาณวันที่ ประมาณกันยาปีที่แล้ว ผมจำได้เลย เพราะว่าผมไปเล่นแทน ให้กับน้องคนหนึ่งนะครับ ไปเล่นแทนที่แซบอินดี้เนี่ยแล้วผมก็เปลี่ยนสาย แล้วเอาสายที่ทดลองใช้มาเปลี่ยน แล้วก็วางไว้นี่เสมอนะครับ สายก็อยู่ประมาณนี้ประมาณ ปีกว่าอ่ะตีปีกว่านะครับslap ก็ยังได้อยู่ sound low ก็โอเคอยู่ครับ ไม่เบลอร์มากนะฮะ ได้อยู่นะฮะอันนี้ก็คือ sound แบบ เสียง5สาย5สายนะครับของ สายยี่ห้อ B Basic ที่ผมสั่งทำมานะครับเป็นผสมนิกเกิลเยอะนะครับ แต่ก็ยังคงความเป็นเสียงเบสอยู่นะครับ แล้วก็มี คำถามมานะครับว่า ใช้น้ำยาอะไรในการเช็ดสายนะครับ ถามมาในเพจนะครับก็คือผมไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรเช็ดสายทั้งสิ้นนะครับผม ใช้ตัวนี้ Baby Oil <laughs> ผมใช้ Baby Oil เช็ดมาทั้งหมด ตั้งแต่ผมหัดเล่นเบสเลยเพราะว่ามีอาจารย์คนหนึ่งเคยให้นิยามไว้ว่า สายน้ำยาเช็ดสายก็ต้องมีตัวป้องกันก็ต้องมีแอลกอฮอล์อยู่ดีนะครับก็เลยใช้ตัวนี้อันนี้กันเกาะฝุ่นเกาะนะครับเวลาเราเช็ดปุ๊บแล้วเราก็มาเช็ดอีกทีนึงนะครับเช็ดด้วยผ้านะครับผ้าธรรมดานี่แหละครับหรือไม่ก็ แต่เวลาลงน้ำยาผมจะใช้กระดาษ นะครับกระดาษอาจจะเป็นเช็ดชู่นิดหน่อยก็ได้ลูบๆลูบๆเอาเฉยๆนะครับอาจจะเข้าไปอยู่ในสายไหมก็คง เป็นกระดาษธรรมดานะฮะกระดาษพวกนี้เห็นไหม กระดาษอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เพิ่งเช็ดไปนะฮะ อันนี้ก็เพิ่งเช็ดไปนะครับ ก็มันก็ลื่นดีนะครับใช้ในการแบบว่าเฮ้ยเราเล่นไปแล้วมันก็ ทำให้เราไม่ฝืดดีนะครับสำหรับสายนะครับ โอเคนะครับ ก็การรีวิวสายก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าลองเล่นกับเพลงผมก็จะเล่นกับจังหวะละกันนะครับ เพื่อไม่ให้โดนลิขสิทธิ์นะฮะ เล่นจังหวะแบบธรรมดาง่ายๆนะครับเราจะลองซาวให้ดูแล้วกัน นะครับ ผมใช้ซาวจาก Easy Drum นะฮะ ผมปรับเป็นย่านกลางหมดนะครับ ทีนี้ก็จะมีเป็น track ซ้าย track ขวา track หน้า track หลังแล้วก็มี high แล้วก็มี low แล้วก็มี volume นะครับ แล้วก็มีตัว track นะครับ นะ มาเรื่อยๆมันมี เขาเรียกว่ามันมีให้ลองเล่นนะ ประมาณนี้ <laughs> ผมก็ลองให้เล่นเล่นเฉยๆนะฮะ หยุดก่อนหนวกหูแล้ว ซาวมันจะออกมาถามว่า สู้กับสายยี่ห้อที่มันแพงๆได้ไหมก็อาจจะสู้ในเรื่องของ เรื่องราวไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่า ราคาใช้ได้นะครับราคาไม่แรงมากนะครับ แล้วคุณภาพก็อย่างที่ว่าโอเคเลยนะครับก็คือสำหรับคนที่เล่นแล้วแบบรู้สึกว่าสายมันนั่นปุ๊บเปลี่ยนได้นะครับในราคาแค่ไม่ถึง300บาทนะครับ300บาทมีทอนนะครับถ้าไม่รวมส่งด้วยนะครับบอกไปเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ลองแนะนำขึ้นมานะครับไม่ใช่ <laughs> จากลิงก์ข้างล่างนะครับลองทดลองใช้ได้นะครับผมคิดว่า คงถูกใจหลายๆท่านเลยนะครับเพราะว่ามีการทดลองเกือบปีกับ2ปีกว่านะครับ โอเคครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับกับซาวสาย B Basic แบบซาว5สายนะครับ อันนี้ใส่มา ตั้งแต่9กันยานะครับเพราะว่าผมถ่ายรูปไว้ ตอนที่ผมเปลี่ยนสายตอนที่ผมไปเล่นนะครับประมาณ กันยากว่าๆนะครับ โอเคครับขอบพระคุณมากนะครับ